สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวพยายามจะ record วิดีโอใน Instagram มันทำได้ไหมอ่ะ หรือมันต้องโฮไว้ตลอดเวลา next ไม่ได้อ่ะ มันต้องโฮไว้ตลอดเวลา ดังนั้นเราไม่ไปทาง Instagram ดีกว่า เรายกเลิก Instagram ไปนะคะ เรามาไลฟ์ไม่เคยทำ Instagram สักที discard นะคะ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนที่มาไลฟ์กันทางนี้ดีกว่า เย้ นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยววันอังคารก็ได้หยุดยาวแล้ว หรือบางคนก็อาจจะล่วงหน้าหยุดไปตั้งแต่วันพรุ่งวันจันทร์เลยนะคะ ก็เป็นวันหยุดยาว คราวนี้เนี่ย มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังว่า ก็เป็นความหน้าด้านของเราเองนะคะ ที่แบบว่าเราก็คือเราวางแผนว่าอากาศแบบนี้เราอยากได้น้ำหอมใหม่สักหนึ่งขวดอะไรเงี้ยเนาะเราก็ยังแบบไม่รู้จะเลือกอะไรดีท่านี้เนี่ย มันมีแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เราชอบนะคะแล้วก็เราก็เคยได้ลองงานเขามาแล้วงานกลิ่นหนึ่งเนี่ยแล้วเราชอบมากเราก็เลยคิดว่า ไหนๆแบรนด์นี้ก็มาในไทยแล้วเราก็อยากลองซื้อดูก็คือแบรนด์ Carthusia นะคะซึ่งเป็นแบรนด์อิตาลีหลังๆเนี่ยโกไม่ค่อยชอบ น้ำหอมฝรั่งเศสเท่าไหร่แต่ว่ากลับไปชอบน้ำหอมอิตาลีมากกว่าเพราะว่า จริงๆก็เคยเขียนเรื่องนี้บอกเกี่ยวไว้แล้วว่าจริงๆแล้วน้ำหอมเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นรสนิยมของคนแต่ละในประเทศใช่ไหมแล้วมันก็อาจจะสามารถเทียบเคียงได้กับ อาหาร ของแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อย่างน้ำหอมฝรั่งเศสเนี่ยมันก็จะมีความแบบหรูหราซับซ้อนมันจะมีความเซ็กซี่เน้นไปทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ในขณะที่งานของ อิตาลีเนี่ยมันก็จะมีแบบ มีความเรียบง่ายนะคะในความหรูหรา มีความ in detail แต่ว่ายังไงมันก็จะเป็นความเนี๊ยบแล้วก็เรียบหรูอะไรอย่างเงี้ยนะคะโกก็ชอบหลังๆก็ชอบไปทางน้ำหอมอิตาเลียนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะชื่อแบรนด์ Carthusia นี่แหละก็เป็นแบรนด์จากเกาะคาปรีอิตาลีมั้งแล้วก็เป็นแบรนด์ที่เราแบบสนใจอยากลองอะไรเงี้ยนะคะเราก็เลยขอไปทางแบรนด์ว่ามีอะไรให้ลองไหมเพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เราอยากจะไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่บอกก่อนล่วงหน้าว่า <coughs> เราเคยใช้ Mediterraneo ของ Carthusia อยู่แล้วนะคะก็ถือว่าเป็นแฟนเก่าก็ว่าได้ก็ชอบนะคะก็ชอบถือว่าเป็นกลิ่นดังของแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยเราก็เอามาลองดูคราวนี้ทางแบรนด์ก็ใจดีมากเลยอ่ะส่งมาแบบ ส่งตัวอย่างมาให้ทดลอง1ถุงก็ ก็โอเคนะเราก็ได้มาแบบเยอะมากอ่ะ คือแบบในรูปที่ส่งมามันก็เยอะมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยคิดว่าใช้คนเดียวมันก็ไม่พอใช้คนเดียวมันก็ไม่พอใช่ไหมแล้วก็เลยเดี๋ยวมาแบ่งกันแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับโกที่ได้ตัวอย่างมาก็มี Terra Mia ตัว น้ำหอมยูนิเซ็กที่เป็นกลิ่น gourmand กลิ่นแรกของทางบ้านนะคะ Mediterraneo อันนี้ที่เราชอบนะคะแล้วก็มีโคราเรียมนะคะ และอันนี้ก็เป็นเวีย คาเมราเลนะคะเป็นแถวย่านที่เขาขายตัวนั้นอยู่แล้วก็เป็นกลิ่น1681อันนี้ก็เป็นน้ำหอมผู้ชายเหมือนกัน เนาะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเรื่อง Mediterraneo ก่อนเพราะเราเคยใช้ Mediterraneo อยู่แล้วนะคะ Mediterraneo อยู่แล้วก็ อ๋อเราก็อดทนรอกันนิดนึงนะคะท้ายคลิปเดี๋ยวจะแจกของเดี๋ยวจะมีคำถามง่ายๆเลยแล้วก็แบบใครได้เดี๋ยวกดจะให้ไป1เซตเลย5กลิ่นส่งไปให้ถึงบ้านไปให้ลองใช้เพราะจริงๆทางแบรนด์ให้มาเยอะแล้วเราก็ใช้ไม่หมดอะไรเงี้ยแต่ว่าสัญญากับทางแบรนด์ไว้ว่าถ้ายังไงแล้วลองแล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ยก็จะไปซื้อนะคะคืออันเนี้ยเนี่ยมันก็ทางแบรนด์ให้มาแต่ก็จริงแต่ว่าเราก็มียื่นเงื่อนไขว่าเอามาลองก่อนเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เราซื้อเองไม่ได้ขอสนับสนุนแบรนด์อะไรขนาดนั้นนะคะวันนี้เรามาลองคุยกันเรื่องตัวนี้ก่อนตัวนี้เคยใช้อยู่ Mediterraneo นะคะก็เป็นกลิ่น คือเกาะคาปรีมันเป็นของอิตาลีอยู่ในแถบเมดิเตอร์เรเนียนเนาะกลิ่นนี้ก็จะสื่อบรรยากาศของเมดิเตอร์เรเนียนของแถบนั้นมาเลยเกาะคาปรีเป็นเกาะพักร้อนเป็นเกาะพักผ่อนนะคะจริงๆแล้วก็ผู้รักมากดีนะเขาก็จะไปเที่ยวเกาะนี้กันอย่างมารายแครีก็ชอบไปเกาะนี้เป็นเกาะคาปรีแล้วก็ เกาะนี้เหรอคะก็เทียบได้กับคงจะเป็นเหมือนประมาณภูเก็ตบ้านเรามั้งเป็นเกาะที่ผู้ที่มีเงินเขาไปพักผ่อนพักร้อนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะตัวนี้เนี่ยก็จำลองบรรยากาศของเกาะนั้นมาเลยแต่ว่าต้องเล่าก่อนว่ามันจะมีอาหารอย่างหนึ่งนะคะมีผลไม้ประเภทหนึ่งที่ผลไม้อย่างหนึ่งที่ดังของที่นั่นก็คือ เลมอนนะคะเขาแล้วเขาจะเอามาทำเลมอน granita หรือว่าเป็นน้ำมะนาวปั่นซึ่งมะนาวลูกของฝรั่งมันจุกๆมันจะลูกแค่นี้ใช่ไหมแต่แบบมะนาวของเกาะคาเปรียมันโดนแดดเยอะเลยไงก็มันลูกใหญ่ ใหญ่มากดูในสารคดีมาเราก็ไม่เคยไปหรอกนะมันลูกใหญ่มากแล้วกลิ่นนี้นะครับก็เป็นกลิ่นของมะนาวที่ดังที่เป็นของขึ้นชื่อของเมืองนั่นแหละนะคะก็ส่วนตัวแล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันมีมิ้นท์ด้วยนะคะยูคาลิปตัสแล้วก็ aromatic thyme เบอร์กามอตอะไรเงี้ยแต่จริงๆเราดมได้ก็แบบจับโน้ตได้แค่ชาเขียวมะนาวแล้วก็มิ้นท์ กลิ่นบางคนก็จะชอบบอกว่าเป็นกลิ่นเหมือนแบบลิปตันไอทีอะไรอย่างเงี้ยนะสวัสดีน้องโบสวัสดีสวัสดีพี่เอด้วยนะคะสวัสดีคุณจ๋าเราก็เลยแบบ แต่คือเดี๋ยวจะไม่ลองนะ เพราะข้างนี้เดี๋ยวจะลองข้างนี้แล้วข้างนี้จะลองข้างอีกกลิ่นหนึ่งก็เลยแบบเอามาดมก่อน แต่จะบอกว่ากลิ่นเนี้ยเราชอบใช้หลังฟิตเนส คือมันสดชื่นมาก มันแบบปลุกให้ตื่นแล้วมัน fresh จริง ๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันมีความเป็นธรรมชาติสูงมาก ในกลิ่นเนี้ยนะคะไม่มีอะไรโดกเดกเลยมันเนียบมาก กลิ่นมันเนียบเรียบมาก แต่ว่าความเนียบความนิ่งมันก็มีความนิ่งของมันด้วยนะคะไม่ใช่ fresh แบบฉุดให้ตื่นแบบแปลงปราแบบตะโกนโวกเวกอะไรอย่างเงี้ยนะไม่มันก็มีความเนียบแบบอิตาลีของมัน ข้อเสียอย่างเดียวของประการนี้เลยของ Mediterraneo นี่เลยก็คือ มันติดไม่ทนนะคะมันติดไม่ทนเท่าไหร่กับบรรยากาศแบบเรา แต่ว่าอากาศชื้นๆบ้านเราเนี่ยเหมาะมาก แล้วมันก็บอกเล่าเรื่องราวได้ดีมากเพราะกลิ่นนี้เนี่ย มันเหมือนมีแสงออกมา มันเป็นกลิ่นที่สว่างสุกสว่างมากเลย ติดไม่ทนอย่างเดียวแต่ว่าก็เติมเติมเอาแล้วกันราคามันก็โอเคอยู่นะคะ ในนี้เขาบอกว่า มี wild mint นะคะ มีเลมอนยูคาลิปตัส aromatic litsea นะคะ มี thyme มีเบอร์กามอต jasmine cardamom wildflower tangerine green tea แล้วก็ base เป็น white musk แต่ว่าจริงๆ แล้วอย่างที่บอกเราจับได้แค่มะนาว ซึ่งแบบเป็นมะนาวที่สด แล้วก็แบบ เรืองแสงมาก แล้วก็เป็นกลิ่นมิ้นท์นะคะ แล้วก็อาจจะได้กลิ่นดอกไม้นะคะ ซึ่งตอนแรกเราไม่แยกไม่ออกหรอกว่าระหว่างมะลิ <laughs> ระหว่างมะลิกับ เนโรลีอะไม่รู้เป็นยังไง แต่ว่าเดี๋ยวพี่เอยังไงน้องก็เก็บไว้ชุดหนึ่งเดี๋ยวเราไปลองกัน เดี๋ยวเราไปลองกันนะคะไม่มีปัญหาเลย แล้วก็กลิ่นเนี้ย ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายเรียบเนียบนิ่งอะเหมาะมากกลิ่นแล้วแบบผู้ดี คือเรารู้จักกลิ่นนี้เนี่ยเมื่ออ่านนิตยสารเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วตอนที่Carthusia ไม่เข้ามาไทยเนี่ยนะคะว่ามีแบบดีไซเนอร์ท่านหนึ่งท่านไปเรียนดีไซเนอร์สาวท่านหนึ่งนะคะแกไปเรียนต่อเรื่องการดีไซน์ที่อิตาลีแล้วแกบอกว่ากลิ่นเนี้ยถ่ายทอดบรรยากาศของเกาะคาปรีมันได้ดีมาก เราก็ไปดมแล้วก็แบบพอจะนึกภาพออกเพราะมันแล้วกลิ่นมันมีสไตล์มากนะกลิ่นมันมีสไตล์ไม่ดาด ไม่ฟุ้งเฟ้อไม่ดูรุ่มรวยหรูหราแต่แบบ เนียบเรียบนิ่งเหมือนแบบคนที่ใส่เสื้อสีขาวหมวกผ้าป่านแต่ว่าแบบจริงๆแล้วแพงมากอะไรแบบนี้นะคะ ก็ชอบมากชอบมากมีความชอบ คือมีอยู่ขวดหนึ่งก็แบบเขี่ยมใช้อะเพราะใช้ทีหนึ่งใช้เยอะเราก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยอะไรเงี้ย พอแบรนด์ให้มาก็แบบ เออ ก็น่าไปลองอะไรเงี้ยนะ แล้วก็มาถึงที่วันนี้ที่เราจะลองรีวิวกันนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่เคยดมเป็นกลิ่นใหม่ที่เห่อนะคะ คือกลิ่น Terra Mia นะคะกลิ่น Terra Mia ดูหน้าซองก็ดูน่ากลัวใช่ไหมเหมือนแบบงานเทศกาลตัวตลกเลยหรือเปล่าแต่ว่ากลิ่นนี้นะคะ ที่อ่านมาเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นกลิ่นของกาแฟ hazelnut นะคะทำเป็นแบบยูนิเซ็ก ในโน้ตนี้ก็จะมีบอกว่า bergamot neroli pink pepper นะคะ rose jasmine orange blossom coffee arabica hazelnut accord นะคะ amber vanilla ambroxan แล้วก็มัส จริงๆอ่านจากโน้ตดูก็เป็นโน้ตที่แบบเหมือนจะฮิตๆกันอยู่ในช่วงนี้เนาะแต่ว่าเป็นกลิ่น gourmand นะคะกลิ่นแรกของบ้านนี้เพราะว่าจะบอกว่า Carthusia เนี่ยนะคะเวลาเราจะปรุงน้ำหอมอะไรออกมาเนี่ยมันจะมีความเชื่อมโยงไปกับน้ำหอมเดิมที่แกเคยปรุงอยู่ก็คือ flowery หรือ citrusy ของเกาะคาปรีคือทุกอย่างจะเชื่อมโยงไปที่เกาะคาปรีหมดนะคะอ๋อเราก็ลืมเล่าที่มาที่ไปอันนี้ที่มาที่ไปก็ดีเหมือนกัน Carthusia เนี่ยนะคะมันก็จะเป็นแบบขนบเดียวกันกับน้ำหอมอิตาลีต่างๆก็คือเป็นโบสถ์ก่อนเป็นแบบพระทำมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เหมือนกับว่ามีการจัดดอกไม้นะคะต้อนรับ queen อะไรสักองค์หนึ่งเนี่ยแล้วก็ queen ไม่มานะคะ3วัน ดอกไม้นั้นก็แช่น้ำอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปรากฏว่าน้ำที่แช่ดอกไม้อยู่มันหอมมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปของนักบวชทางนั้นเนี่ยนะคะที่จะแบบเอาน้ำหอมมาสกัดซึ่งมันคล้ายๆกับการกำเนิดขึ้นของ Rose Absolute หรือ Rose Water นะเพราะว่า อะไรเพราะว่าRose Absolute หรือ Rose Water เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันเหมือนกับเอามาจาก Spring Fountain คือน้ำพุร้อนของชาวโรมันนะแล้วเขาเอาดอกกุหลาบไปโปรยอย่างเงี้ยมันสุดท้ายแล้วก็มันจะเห็นเป็นแบบเหมือนน้ำมันดอกกุหลาบลอยขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาสกัดเขาก็เลยแบบเนี่ยมันเป็นวิธีการสกัดหรือเปล่าอันนี้ก็ค้นพบโดยบังเอิญเมื่อสมัยยุคโรมันนะเนาะอันนี้ก็บังเอิญเหมือนกันในสมัยเมื่อปี 1934 หรืออะไรประมาณนี้นะคะก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ก็อันนี้จึงทำโดยอารามคาตูเซียนนะคะที่เกาะคาปรีแล้วก็สืบสานเรื่อยมามีการขอการอนุญาตจากโป๊ปที่จะส่งนักเคมีมาแล้วก็มาสกัดจนเป็นน้ำหอมของตัวเองนี่แหละแล้วก็หารายได้เข้าเกาะอะไรเงี้ยถือว่าเป็นหนึ่งในของฝากที่จะไปใครไปคาปรีแล้วก็อาจจะต้องซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะคล้ายๆซานตามาเรียนั่นเองคล้ายๆซานตามาเรียอ่ะพูดไปมากแล้วเรามาลองกลิ่น gourmand กลิ่นแรกของบ้าน Carthusia นะคะ กันนะคะคือ Terra Mia เนาะกลิ่นจะเป็นอย่างไร แล้วก็ลองกันสดๆแบบนี้แหละ นะคะ มาลอง โอ้ย กาแฟมาก่อนเลยนะคะใครคอกาแฟเนี่ย น่าจะชอบเลยล่ะแต่ว่าเป็นกาแฟนมนะคะไม่ใช่กาแฟแบบไม่ใช่โอเลี้ยงอ่ะเป็นกาแฟนมแล้วก็แทรกกลิ่นฮาเซลนัทมาเลยนะคะแล้วลองหลังเจือๆด้วยดอกไม้ เราได้กลิ่นดอกส้มนะเป็นไป